หนึ่งในร้อยและหนึ่งในล้านความสวยค่ะ จบเข้าที่ตัวนี้เลยนะคะ กับเจ้า Subaru นะคะ Forester สองจุดศูนย์ ไอ อี เอส นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น เดี๋ยวแอนจะพามาชมความสวยกันค่ะ ด้านหน้านะคะ ไฟคู่หน้านะคะ มาแบบโปรเจคเตอร์ และไฟ Daytime Running Light นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ากระจังหน้าตัดโครเมียมสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างได้ล้อแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ ตัวรถเป็นสีเขียวนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้สีเขียวสีสวย สีเขียวเหนียวซับเลยนะ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันบ้างจ้ะ ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายมาแบบ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สาม และเซ็นเซอร์ถอยถึง สอง จุดนะคะ แล้วก็ได้ฝาท้ายไฟฟ้าไปแล้วนะคะ ส่วนในห้องสัมภาระนะคะ สะอาดนะคะ พร้อมใช้งานแถมม่านบังสายตามาให้เราด้วยนะ เดี๋ยวไปชมความสวยภายในค่ะ ด้านในนะคะ จะมีแอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ของผู้โดยสารนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสะอาดพร้อมใช้งานเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมฟังก์ชันด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ กระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ เป็นปุ่ม push start นะคะ พวงมาลัย multifunction ค่ะ หน้าจอ touch screen นะคะ รองรับวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ค่ะ แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ คันนี้บอกได้เลยนะคะ มีฟังก์ชันลูกเล่นให้เล่นอีกเยอะเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ Subaru นะคะ Forester สองจุดศูนย์ ไอ เอส ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเบาๆเพียง หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้า บี เค นะคะ เดือนนี้แอนมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะคะ ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่ะ และฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ค่ะ สนใจทักเข้ามาที่ บี เค Center Car ค่ะ หรือโทร ศูนย์ แปด สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หก ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ